กล่องใบทุกอย่างครบหมด
สาวๆก็จะเอากันสามพัน
โอ้ยเอาโอ้ยพี่ พี่โหดร้ายไปเปล่าวิเวียนเอาสามพันเอาสองพันเอาพันหนึ่งอะหนักไปนะพี่ หนักไปนะ อุ้ย
อุ้ย
ไม่รู้ราคากันเลย
ไม่พี่
เลยไง
ถ้าพี่จะบิดพันห้าสองพันทุกเรือนอะหนูก็มีให้พี่เล่นได้นะพี่เอาไหมล่ะ
ไม่เอาอะไรเลย
ไอ้พันห้าสองสองพันเนี่ย ห้าร้อยพันหนึ่งพันห้าสองพันเนี่ยหนูมีนะพี่
อ่าฮ่า ฮ่า พังไหม ดูเขาขายนะ แล้วดูพี่บิดกันนะ บิดกันสี่พันโคตรน่ารักเลย ขายกันหมื่นห้า พี่บิดกันโคตรน่ารักเลยพี่สี่พันบาทอะ
เสียดายใช่
ใช่เสียดายของมาก
เสียดายของ
เสียดายของจัดเลย
เสียดายมาก
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเอาวิเวียนวูดมาขายได้จ้ะจ๊ะ
วิเวียนบิดกันสี่พัน โอ้ยพี่
วิเวียนนี่เขาบอกว่าตัวแม่เขาชอบใส่กันนะวิเวียน
ใช
ใช่
่
ถูกต้อง
ตัวแม่เขาชอบกันนะวิเวียนเนี่ย
โอ้ ย
คือตอนนี้แบรนด์เขาดังมากอ่ะสี่พันข้อที่สาม
โอ้โหเย้ เย้ สาวๆคิดอะไรอยู่
นี่ไงพี่แอนนี่เมาส์ห้าพันไหนๆก็ถูกให้น้องรันเอาไปวางไว้เล่นๆเออเฮ้อ
เอาว่ะ
ใจ
เอาแล้ว
ใจเย็นๆก่อนมีคนอยากได้
น้องรันใส่ได้นะวิเวียนเวสต์วูดอะสวยนะ
พี่คูณสวัสดีค่ะข้อที่หนึ่ง
ปกตินี่ปิดไม่ต่ำกว่าแปดพันนะวิเวียนอะราคาบิดอะ
ตอนนี้อยู่ที่ห้าพันค่ะพี่คุณบิดต่อไปหกพันค่ะมือหนึ่งนะพี่คุณกล่องอุปกรณ์ทุกอย่างครบเซ็ตหมดเลยเนี่ยกล่องวิเวียนเนี่ย หกพันพี่คุณข้อที่หนึ่ง
เอาเร็วเร็วเลย ใช่ใช่อยากได้ให้เขาบิดถูกต้อง
อยากได้ก็ให้เขาบิด บิดต่อไปเจ็ดพัน
ถูกต้องเลย
บิดต่อไปเจ็ดพันบาทสวยมาก
ใช่สวยมากทุกคนช่วยกันบิดเร็ว
โอ้ยถูกมาก
หมายถึงว่าใครที่ชอบอ่ะเอางี้ดีกว่าแล้วมันควรที่จะม
สาวสาว
ี
สาวสาวๆไม่ต้องคิดมากเลยนะวิเวียนน่ะเอาไปเถอะ
คนจริงโอนตินต้องละลายเออชอบว่ะ
อืม
หกพันข้อที่สอง
อ่า เย้
โอ้ย ไส้แตกหน้าตาอย่างนี้
เย้เย้
หกพัน ข้อที่สาม
เอ๊
ใช่พี่สู้เถอะมือหนึ่งพี่
สาวๆก็จะเอามันสามพันนี่ สาวๆก็สู้ให้สามพันนะพี่โมเห็นเร็วไม่ใช่พี่โมไม่เห็นนะ
โห
พี่โมเห็นอยู่ตลอดเลยอืม พี่โมดูอยู่ตลอดเลยอ่ะ อืมพี่มอดูตลอดเลยพี่จะบอกให้ พี่จะบอกให้
อ่ะระหว่างสีกระดิ่งใครใส่ราคาใหม่หนูขอให้ใหม่ไม่มีใครใส่หนูไปแล้วนะ
โหสาวๆเสียดาย
เสียดายว่ะ
เสียดาย
แทน
วิเวียนหกพันอะ
ของมากสาวๆ
หนักมากเลยอะ
ตุ้มหูยังไม่ได้เลยสาวๆเฮ้ย
กับ ล่าสุดคือพี่ผู้ชายใช่ไหมคะ
สาวๆไม่เอาเลย
ใช่เสียใจอ่ะ
อืม
นึกว่าจะแบบสาวๆต้องต้องแย่งกันแล้วอ่ะ
นี่เอามาให้สาวๆเลยนะ ใช่
สาวๆบิดเหนียมเหนียมมากเลยเหนียมเหนียมอ่ะ
ต้องตบตีแย่งกันแล้วอ่ะพี่เวียนอ่ะราคาเนี้ย
บิดแบบหยองหยองอ่ะ โคตรหยองเลย
เราไม่ใช่ เราไม่ใช่หมูนะถึงมาหยองอยู่นะ
เออไม่ใช่หมูนะไม่หยองอ่ะไปแล้วนะ
โอ้หิวเลย
บิดต่อไปเจ็ดพัน
ยังไงยังไงยังไง
ตายคาที่อ่ะพี่คุณ
วีเวียนวูดยินดีด้วยคร
คนเก่งไปเรื่อยๆนี่พี่
ั บ
แคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วรบกวนพิมพ์ชื่อเล่นตามตัวเลขหนึ่งค่ะ
โมอุตส่าห์เก็บไว้ให้เนี่ย นี่จะเก็บให้ปรมาจารย์นะ
ชื่ออะไรนะ
ช่างเขาเลยอันนั้นอ่ะช่างเขา ราคาถูกกว่านั้นไม่เอาช่างเขา
ชื่อตาม
ขอบคุณค่ะเข้าไปที่แอปเขียวนะคะ
ช่างเขาเลย
พี่คุณเป็นลูกค้าเก่า
เพิ่มเพื่อน
พี่คุณส่งรูปหาแอดมินได้เลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เสียใจแทน
พี่คุณซื้อไปให้สาวแน่เลย
ผู้หญิงทุกคน
ใช่สาวๆเนี่ยน่าเสียดายมากเลยสาวๆสาวๆไม่สนใจเลยอืม
หยิบเข็มขัดให้น้องดูหน่อยน้องน้องดูแล้วเนี่ยสีแดง
อ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวนะหยิบให้น้องรันดูอีกทีนึง อันนี้น่าจะมือหนึ่งด้วยน้องรันเฟอร์รากาโม่อ่ะ
เฟอร์รากาโม
เขาเขา เขาฮิตใส่กันอยู่นะน้อง
นี่น้องเอาไหมจ้านี่นี่นี่น้องอื
ฮิตใส่กันอยู่นะ
ยอมบอกคนนี้แล้วจริง
เฟอร์รากาโม่เนี่ย
น้องใส่ได้ไหมนี่
เอวเล็กน่าจะใส่สบายอ่ะ
อืมต้องไปเจาะเพิ่ม
ต้องไปเจาะเพิ่มอ่ะ
ใช่
ในขณะที่คนคนอื่นไม่พออ่ะแต่หนูต้องไปเจาะเพิ่มมาลูก อืม
บ้าพี่ตะบอยก็ต้องเจาะเพิ่ม มันอยู่ปลาย
คุณแซบตักบาตรไม่ต้องถามพระ
พี่แซบรอบิดเลย
เฟอร์รากาโม่
ตักบาตรไม่ต้องถามพระ
จะเล่นปะ สาวๆเอาเปล่าเฟอร์รากาโม่ไม่ใช่เปิดมาเหมือนวิเวียนอีกนะเอาสองพันสามพันนะเข็มขัดเฟอร์รากาโม่ออก
มีค่ะพี่คุณ
ออกช็อปมาเกือบสองหมื่นนะ
มีค่ะมีเล่นตัวหนักอีกไหมมีเยอะเลยพี่คุณวันนี้
เฟอร์รากาโม่เนี่ย กองแดง ถุงผ้าใส่ครบเลยเฟอร์รากาโม่แล้วดังมากด้วยเข็มขัดเฟอร์รากาโม่เนี่ยดังเลยอะ
ได้ค่ะพี่คุณ เดี๋ยวพี่คุณเข้ามาสักประมาณสี่ทุ่มก็ได้ค่ะพี่คุณตัวใหญ่ๆ เออ
เฟอร์รากาโม่
จะเปิดราคาหรือบิดละสปอยเม
เปิดไหมล่ะเปิดราคาให้พี่พี่ พี่แซบไหม
จ้าพี่แซบจ๋า
ร้านนี้คือขายตามใจลูกค้า
แต่อันเนี้ยใส่แล้วดีนะ โกรันเพราะว่าพี่เห็นคนใส่เยอะเลยอ่ะ
ใช่ใช่
พวกแบบ
ใช่ค่ะสวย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 
ใช่สวยเลย เปิดไหม
ก็เปิดราคาพี่แทบ
ถ้าเปิดพี่แจ๊บเปิดแปดพันแค่แปดพันพี่แจ๊บ มือหนึ่งเลย
ทำไมเปิดถูกงั้นวะ
พอเกือบสองหมื่นนะไม่เป็นไรเขาเปิดแล้วบิดต่อแต่ถ้าไม่มีคนบิดต่อพี่แจ๊บก็ ก็ได้ให้น้องเลยอ่ะ
พี่แซบก็ต้องสู้ <laughs> สู้เขานะคะ
อ๋อน่าจะเป็น second hand ว่ะน้อง second hand second hand
น้องรันลองลองใส่ขึ้นเอวดิ
second hand มือสองแต่ว่าสภาพสภาพใหม่มาก
น้องรันลองใส่ขึ้นขึ้นขึ้นเอวให้ให้ลูกค้าดูหน่อย
second hand second hand แต่สภาพใหม่มาก แต่สวยมันก็คือ
อ่ะน้องรันต้องไปเจาะรูเพิ่มอ่ะ
เจาะเจาะอุ้ย หนูเอวเท่าไหร่อ่ะ
สี่
ทำไมอ่ะ ตัดภาพไปที่แอดมินกูเอวห้าสิบ
โอ๊ย
แปดพัน
สวย
มามา
ข้อที่หนึ่ง
เฮ้เฮ้เฮ้
คือ
เฮ้
หนูบอกไว้ก่อนนะเมื่อไหร่ที่เปิดราคามันไม่ต้องมีสองบิดเมื่อไหร่ที่หนูเปิดราคาบิดเดียวหนูก็ขอให้พี่
ถ้าเปิดราคานะ
ถ้าเปิดราคานะถ้าไม่ได้เป็นการประมูลนะอย่าเข้าใจผิดนะไม่ใช่เดี๋ยวพอนาฬิกามีอยู่บิดเดียวแล้วหนูบอกว่าหนูเคาะไม่ได้เดี๋ยวพี่มาประท้วงไม่ได้นะ
เออ
เพราะนาฬิกาหนูเปิดศูนย์แต่อันนี้หนูไม่ได้เปิดศูนย์นะพี่
อันนี้เปิดราคา แต่โกรันใส่ใส่สวยเลย
มาเอากล่องอะไรมาโชว์หน่อยดิ
แต่โกรันต้องต้องต้องเจาะเพิ่มอ่ะ
หลายลูกเลยแหละ
ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะแปดพันข้อที่สอง
หลายลูกเลย เปิดลากาโม สาวๆบิดต่อได้นะจ๊ะ
จริง ทำไมไม่ค่อยเห็นมีผู้หญิงแล้วล่ะ
สวยมาก
ผมกับแอนนี่เมาส์คนละครึ่งครับ
ไม่เอาเลยเหรอ
ให้ของขวัญต้อนรับเข้าสังกัด ให้ก็สองครับเลิฟอีส
โอ้
เข้าเลิฟอิทแล้วไง เฮ
แปด้พันคนที่สาม
ขอบคุณค่ะ
ได้เห็นน้องรันใส่ขึ้นเวทีร้องเพลงแน่เลย
สวัสดีค่ะพี่ดอน
เพื่อลากาโม่เนี่ยฮะ
ระหว่างเสียงกระดิ่งนะใครใส่ราคาใหม่หนูขอให้ใหม่ไม่มีใครใส่หนูไปแล้วนะ น่าจะไม่มีแล้วล่ะ
ไม่มีหรอก
อ่ะพี่แซบแคปเลยแม่
ขอบคุณค่ะเฟอร์รากาโม
ให้พี่แคปหน่อยน้องรัน
น้องรันได้ของทุกวันอะ ได้ของกลับบ้านทุกวันอะ
พี่แซบแคปหน่อยพี่แซบ
เวลากาโมเฮ้เฮ้เฮ้
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆด้วยนะขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะจ๊ะอ้าวเรือนต่อไป
ค่ะ
เรือนนี้เปิดให้สาวๆ
คุณแซ่บคุณนี่มันสุดยอดจริงๆ
สาวๆอย่าบิดเหนียมๆนะ อ๋อพี่แซบกับพี่แอนนี่เมาส์เหรอเขามีไลน์คุยกันเหรอนั่นนะ
จริงแล้วก็ให้ให้น้อง
อ่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้ยน่ารักมากอ่ะ
โอ้ผมไอ้นี่เมาคือขานกันเหรอ
หารกัน
สุดยอดว่ะ
อ่ะเรือนนี้นะคะให้สาวๆเรือนนี้น้องจะมาเป็นหน้าปัดขาวหลักจะเป็นหลักคริสตัลบอกวันที่ตรงหกนาฬิกา
ที่สุด
หน้าปัดเรือนนี้จะมาเป็นทรงแปดเหลี่ยมขอบจะเป็นสีทองตัวเรือนเป็นสเลดสายเป็นสายสองกษัตริย์เป็นสเลดสลับกับสีทองเรือนนี้จะกันน้ำลึกอยู่ที่สามสิบเมตรมาพร้อมกล่องและใบรับประกันศูนย์ไทยหนึ่งปีเรือนนี้เปิดประมูลที่ศูนย์บาทบิดละห้าร้อย
เย
เย้
้
เย้ เย้
ขอบขอบคุณพี่แซมกับพี่แอนนี่เขาให้เรียกว่าพี่แอนนี่เมาส์ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะใส่ขึ้น
แอนนี่เมาส์
ใส่ขึ้นเวทีร้องเพลงเลย
งาน
สวยเลย
นิกตีก๊อปอยู่ หนึ่งพันอีกแล้วเนี่ยจะเอากันแค่เนี้ย
สองพันสองพัน
พี่เมจิก พี่เมจิก บิดต่อไปเอาเอา
สองพันห้า
สองพันพี่วาว วาวว่า
ว้าวอ่ะ
พี่ว่าว่าต้องได้แล้วพี่มาบิดตั้งแต่บ่ายแล้วพี่ว่าว่า
บิดต่อไปสองพันห้าร้อยบาท
พี่ว่าว่าต้องได้แล้วพี่
พี่เมจิกสู้เขาพี่ สองพันบาทข้อที่หนึ่ง สองพันบาทข้อที่สอง
เออ
สองพันบาทข้อที่สาม คงไม่ไม่เกินนี้หรอกเนาะเพราะจะบิดกันไม่เกินนี้ไม่รู้ว่าทำไมแป้นพิมพ์มันล็อกไว้ อ่ะไป
แป้นพิมพ์ล็อกหรือใจมันล็อกไว้แค่นี้
ใจล็อก เขาเวลาเขาบิดนะเขาต้องขมิบตูดแล้วบิด แบบเค้นมาจากรูตูด
พี่พลอย
อ่ะพี่วาว่าแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วรบกวนพิมพ์ชื่อเล่นตามตัวเลขหนึ่งจ้า
ขี้เล็ดอะเล็ดมาทีละนิดอะอืมขี้เล็ดอะอืมขี้เล็ดอะเอ้ย ขี้
ยินดีด้วยค่ะเข้าไปที่แอปเขียวนะคะแล้วก็เพิ่มเพื่อน S I S P O Y S S C O Y ถูกแล้ว S S O P นะคะ
ใส่แอดด้านหน้าด้วยนะพี่วาขอบคุณค่ะไซโก้มีเยอะเลยจ้า ไซโก้มีเยอะเลยจ้า
อุ้ยใครได้เรือนนี้ไปก็เหมือนคู่หนูเลยอะดิ
มีตัว มีตัว limited เลยแหละ
ใช่ แบรนด์นี้น้องรันใส่ไปน้องรันได้ได้พี่แอนนี่เมาซื้อให้น้องรันไปเรือนนึงใช่ไหมมาสิ
อุ้ยเสียงใครอ่ะ
พี่ตีน
อ๋อ
ตัวดำไม่อยู่ลูก พี่ตีนตัวดำไม่อยู่ครับ ตัวดำไม่อยู่ครับ
หาน้องเหรอ
กันน้ำสิพี่
พี่ตินหาน้องเหรอคะ
ใช่อ่ะเรือนต่อไปเป็นมาเซเลตินะคะเรือนนี้จะเป็นมือหนึ่ง เรือนนี้จะเป็นมือหนึ่งแล้วพี่จะใส่นาฬิกาพี่ถ้าพี่จะใส่นาฬิกาลงน้ำทะเลพี่จะซื้อเรือนสองพันสามพันไม่ได้ พี่ต้องซื้อนาฬิกาที่มันเป็น diver ไว้ดำน้ำอ่ะพี่
เฉพาะ
แล้วถ้าพี่จะซื้อเรือนละห้าร้อยพันหนึ่งพันห้าสองพันไปลงน้ำทะเลพี่จะใส่ไปลงเพื่ออะไรพี่ดูถามหน่อย
หรือว่าเขามีกำลังจะซื้อเรือนใหม่
ถ้าพี่จะเอ๋จะซื้อหนูแนะนำเป็นไซโก้ อ่ะเรือนนี้เป็นมาเซลงงังไม่ใช่
เอ้ย
มาเซลตินะคะนี่ถูกแล้วอ่านะคะน้องมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยเนาะ
เอ้ย